لله إن حمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับอูซีกุมวะอียายะบิตักวัลลอฮ์ ก่อนอื่นต้องขอกำชับขอตักเตือนสั่งเสียตัวผมเองตลอดจนท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆคน ให้มีความยำเกรงด้วยการปฏิบัติตามเชื่อฟังในสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกำชับสั่งใช้กับเรา แล้วในขณะเดียวกันเราในฐานะคนที่เป็นมุสลิมก็จะต้องออกห่างในทุกๆคำสั่งห้ามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทรงห้ามปรามกับเราเพื่อที่เรานั้นจะได้เอาคำว่าตักวานั้นไปเป็นข้อประจักษ์ยืนยันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์นู้น ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับในคุตบะห์วันศุกร์นี้ สิ่งที่อยากจะพูดคุยเพื่อเป็นการเน้นย้ำให้กับตัวผมเองและก็ท่านพี่น้องทุกๆคนได้เข้าใจว่าหลักการศาสนา ที่สำคัญที่สุดก็คือมาจากอัลลอฮ์มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นเราในฐานะคนที่เป็นมุสลิมวันนี้เราจะยืนอยู่บนทางตรงไม่ได้ถ้าเกิดว่าเรานั้นไม่ยึดในคำมั่นในคำกล่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้าวันนี้เรายึดในคำหลักคำสอนของอัลลอฮ์ถ้าวันนี้เรายึดในคำหลักคำสอนและแนวทางท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม้ว่าวันเวลามันจะผ่านไปขนาดไหนก็แล้วแต่แน่นอนที่สุดเราจะไม่มีวันหลงทางอย่างแน่นอน ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ ในคุตบะห์วันศุกร์นี้เนี่ยผมอยากจะพูดคุยนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจ กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในแวดวงสังคมมุสลิมของเราที่ผ่านมาหลายๆเรื่องหลายๆราวซึ่งบางเรื่องบางราวเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ผมยังสงสัยนะครับว่าหลักการศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราหลักการศาสนาที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงบอกกับเรามันมียังมีเรื่องหนึ่งเรื่องใดนะครับที่เรายังไม่มีความชัดเจนเรายังไม่รู้ด้วยความชัดเจนในสิ่งที่อัลลอฮ์บอกในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอก เพราะฉะนั้นเราเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์นะครับที่เราได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้เราได้ปฏิบัติตามแนวทางของอัลลอฮ์ตามแนวทางท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็อันเนื่องมาจากว่าเรามีต้นตอต้นกลับที่ดีก็คืออัลลอฮ์ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราพิจารณาดูในโองการที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนบอกกับเราในซูเราะห์อันนิซาในอายะห์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่และก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าที่ผมได้อ่านให้กับท่านพี่น้องได้ฟังไปในช่วงต้นของคุตบะห์ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราว่ายาอายุฮันนาส อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเรียกร้องมนุษย์ทั้งหมดเลย กำลังจะบอกกับมนุษย์ทั้งหมดว่ากอดจาอะกุมบุรฮานุมมิรร็อบบิกุม ถามว่าวันนี้ไม่มีหลักฐานต้นหนึ่งต้นใดหรอครับที่มาบอกกับเราว่าเราจะปฏิบัติกันอย่างไรในช่วงที่สถานการณ์มันปกติว่าเราจะปฏิบัติอย่างไรในช่วงสถานการณ์มันวิกฤตในช่วงสถานการณ์ที่มันไม่ปกติ หลักการศาสนาอัลลอฮ์พูดด้วยกับตัวของพระองค์เองว่าบุรฮานน่ะมาแล้ว หลักการศาสนามาแล้วหลักฐานมาแล้วจากพระเจ้าของพวกท่านมาอย่างถามว่ามาแล้ว วันนี้ยังมีพี่น้องมุสลิมของเราอีกจำนวนมิใช่น้อยนะครับวันนี้ยังมีบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกหลายบ้านอีกหลายมัสยิดนะครับที่วันนี้ยังไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์บอกทั้งๆที่หลักการหลักศาสนาบุรฮานหลักฐานมาหมดแล้ว ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมได้มีโอกาสได้ ไปละหมาดที่มัสยิด ไปละหมาดสุเราสุเราหนึ่งที่อะไรครับที่เส้นคูขวาของเรานี่แหละครับ สิ่งที่อยากจะเล่าให้ท่านพี่น้องฟังเนี่ย ผมตั้งข้อสังเกตและก็ข้อสงสัยว่าวันนี้ในเมื่อหลักการศาสนาที่มันชัดเจนแดงแจ๋ชัดแจ้งแล้วมาถึงเราแล้วแต่เหตุไฉนเขายังปฏิบัติในสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับหลักการศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ เรื่องของการอะไรเรื่องของการยืนแถวการเข้าแถวการละหมาดในเรื่องของการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องวันนี้ถ้าเราติดตามข่าวสารเนี่ยเราจะรู้นะครับในบ้านเมืองของเราเนี่ยห้าหกเดือนแล้วที่ไม่มีใครติดโควิด ที่ไม่มีใครติดไวรัสโควิดเนี่ยห้าหกเดือนแล้วท่านพี่น้องในประเทศไทยของเราเนี่ยสถานการณ์เนี่ยจะว่าไปแล้วมันก็เหมือนแบบกลับมาสู่สภาพปกติแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป แต่มัสยิดหลังนี้ท่านพี่น้องซึ่งจริงๆผมเชื่อว่ามันไม่ได้หมายความว่ามันจะมีมัสยิดหลังนี้หลังเดียวท่านพี่น้อง คนที่เป็นอิหมัมเวลาที่จะมายืนมายืนนำละหมาดเนี่ยท่านพี่น้อง กลับกลายเป็นแค่บอกข้างหลังจริงๆในสุนนะห์นะครับเป็นสุนนะห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาที่อิหม่ามมายืนนำอยู่หน้าหน้าหน้าแถวหน้าซอฟแรกท็อปซอฟที่สองแถวที่หนึ่งแถวที่สองเนี่ยท่านพี่น้อง มันเป็นอะไรมันเป็นมารยาทหรือมันเป็นหลักการของอัลอิสลามอยู่แล้วที่กำลังจะบอกว่าอิหม่ามเวลาที่จะ เริ่มละหมาดหนึ่งละหมาดใดก็แล้วแต่ก็จะหันไปบอกมะมูมวะซาวูซุฟูฟะกุมอันนี้เราได้ยินกันเป็นประจำหรือบางมัสยิดก็จะพูดว่าอาพี่น้องพยายามจัดแถวกันในตรงยืนในชิดนะเราจะเริ่มละหมาดกันแล้วอย่างนี้เป็นต้น แต่สิ่งที่ได้เห็นนั่นคืออะไรครับสิ่งที่ได้เห็นนะอิหม่ามเป็นคนบอกให้มะมูมเนี่ยยืนในชิด แต่คนที่อยู่ข้างหลังนะท่านพี่น้องซอฟหนึ่งเนี่ยชิดกันซอฟสองนี่ชิดกัน แต่ซอฟสามซอฟสี่ซอฟห้าซอฟหกยันสิบแถวนะท่านพี่น้องยืนกันคนละโยชน์ละคนละห่างคนละเสาเลยท่านพี่น้อง นั่นเป็นการบ่งบอกว่าอะไรครับนั่นเป็นการบ่งบอกว่าอิหม่ามคนนั้นไม่ได้เอารู้เอาชี้เลยกับเรื่องการจัดซอฟจัดแถวในเรื่องของการละหมาด เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องถ้าพิจารณาดูในสังคมของเราเนี่ยท่านพี่น้องวันนี้ม็อบเนี่ยท่านพี่น้องมันมีมีไม่รู้กี่ม็อบแล้ว เขาไปประท้วงกันหายใจรดต้นคอกันเขายังไม่ว่าเลยกระทรวงสาธารณสุขเขาไม่ออกมาว่าเขาไม่ได้ออกมาประณาม แล้ววันนี้ท่านพี่น้องตลาดนัดเปิดขายกันตามปกติแล้ว แต่มัสยิดบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังมีผู้นำบางคนอิหม่ามบางคนยังไม่ได้ให้ความสนใจในเรื่องนี้เลยทั้งๆที่ มันเป็นเรื่องที่จำเป็นมันเป็นเรื่องที่จะทำให้ละหมาดของเขานั้นสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ สิ่งที่ผมเอามาพูดกับท่านพี่น้องในวันนี้เพราะอะไรท่านพี่น้องผมกำลังจะบอกกับท่านพี่น้องว่าวันนี้มันมีพี่น้องมุสลิมของเราอีกจำนวนมิใช่น้อยที่ยังไม่กลับไปหาอัลลอฮ์ที่ยังไม่กลับไปยึดในสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถามว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เรายังไม่ยึดกลับในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งๆที่อัลลอฮ์บอกกับเราเนี่ยบุรฮานนะมาแล้วหลักฐานมาแล้วบุรฮานุมิรร็อบบิกุมนะมาแล้วมานานแล้วด้วย ว่าเราจะละหมาดกันอย่างไรยืนกันอย่างไรในช่วงเวลาที่มันวิกฤตยืนอย่างไรในช่วงเวลาที่มันปกติ แล้วเราก็ไม่เคยพบหลักฐานท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย เรายังไม่พบหลักฐานเลยที่บอกว่าให้เราเนี่ยยืนห่างกันเป็นเมตรครึ่งสองเมตรซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราพูดกันมานานแล้ว พูดกันมาห้าหกเดือนแล้วท่านพี่น้องแต่ก็มีพี่น้องมุสลิมของเราอีกจำนวนไม่ใช่น้อยยังปฏิเสธอยู่แต่ไม่ใช้คำว่าปฏิเสธนะครับ ถามว่าไม่ได้ยินมากเลยเหรอไม่ได้ยินบ้างเลยหรือที่หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาสู้เขาพูดเขาสอนบอกกันนะไม่ได้เคยได้ยินไม่ได้รู้บ้างเลยเหรอ และสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นคืออะไรมันก็ทำให้ความอะไรความสมัครสมานสามัคคีมันไม่เกิดขึ้นในสังคมมุสลิมของเราเสียที ทั้งๆที่ท่านพี่น้องกระทรวงสาธารณสุขไม่มายุ่งวุ่นวายอะไรกับเราแล้วนะครับ ม็อบเนี่ยมันออกไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วกระทรวงสาธารณสุขไม่เคยไปวุ่นวายอะไรกับเขา แต่ของเราเองเนี่ยเวลาที่เราจะปฏิบัติอามัลอิบาดะห์เนี่ยทำไมเราต้องให้เขามายุ่งมาจัดซอฟมาจัดแถวในเรื่องของการที่เราจะปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย อันนี้เราไม่เข้าใจ และถามว่าคนที่มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ไปบอกเขาสิครับไปบอกเขา ไปทำให้สังคมมุสลิมของเราเนี่ยมันไม่ยืนชิดกันเสียทีเราจะได้ไม่แตกแยกกันเราจะได้ไม่ไม่อะไรไม่สมัครสมานสามัคคีกันเราจะได้รักกันเสียที วันนี้ท่านพี่น้องที่รักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายถ้าวันนี้เรายืนห่างกันเมื่อไหร่ ถ้าวันนี้เรายืนในละหมาดเรายืนห่างกันตลอดไปเนี่ยท่านพี่น้องท่านพี่น้องไม่ต้องไปหาเราครับความรักความสามัคคีที่มันจะเกิดขึ้นในสังคมมุสลิมของเรา ขนาดยืนต่อหน้าพระพักตร์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยความเป็นจริงต้องยืนชิดกันตลอดมา ช่วงวิกฤตปิดสุเราละหมาดอยู่ที่บ้าน ช่วงที่สถานการณ์มันเบาเบาบางลงเอามายืนละหมาดที่มัสยิดคำหลักคำสอนของอิสลามหลักฐานมากับเรามาถึงเราในพันสี่ร้อยกว่าปีไม่มีหลักฐานสักต้นเดียวที่อะไรครับส่งเสริมให้เรานั้นยืนห่างแล้วเราก็เรียกร้องกันมาตลอดเวลา แต่วันนี้ท่านพี่น้องดูสิครับไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมันหายไปแล้วจะว่ามันหายไปแล้วก็คงยังไม่ใช่อาจจะเบาบางลงแต่ถามดูสังคมมุสลิมบ้านเราเนี่ย วันนี้ยังถอยหลังลงคลองอยู่เลยบุรฮานหลักการมาแล้วและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเรามาแล้วมาจริงๆมาแล้วมาจริงๆบอกกับมนุษย์เนี่ยอัลลอฮฺบอกกับเราว่าหลักการหลักฐานมาแล้วว่าอันซันนาอิลัยกุมนูรัมมุบีนา และเราได้ประทานอะไรครับนูรรัศมีมาให้กับเราอย่างชัดเจนชัดแจ้งแล้วเอามาแล้วเอามาหมดแล้ว แต่วันนี้ทำไมล่ะครับทำไมมุสลิมของเราผู้นำของเราบางคนบางท่านถึงไม่ยึดเอาในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเรา อัลลอฮ์เรียกร้องมนุษย์ทั้งหมดเลย ว่าหลักการหลักเกณฑ์หลักการหลักฐานมาแล้วนะจงเอาในสิ่งที่อัลลอฮ์บอกกับเราเนี่ยแล้วอัลลอฮ์ก็เรียกต่อไปฟะอัมมัลลซีนะอามานูบิลลาฮิ ส่วนคนที่อีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องดูนะครับ ส่วนคนที่อีมานคนที่อีมานคือคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์เป็นไงเขาเอา เขาเอาเขายืนชิดมาตลอด แล้วถามว่าคนที่ยืนห่างเนี่ยท่านพี่น้องวันนี้เราเรียกร้องถามหาหลักฐานเอามาจากตรงไหนคำตอบคือไม่มีครับ คำตอบคือไม่มีอุลามาท่านนั้นเขาว่าอุลามากี่บาทอุลามาว่าคนนู้นว่าคนนี้ว่าแต่ถามว่าเราในฐานะคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยเวลาเรื่องหนึ่งเรื่องใดเขาขัดแย้งกันเราสอนอะไรกันมา เราสอนบอกให้กลับไปหาอัลลอฮ์เราสอนบอกให้กลับไปหารอซูล แต่วันนี้มันมีพี่น้องครูบาของเจ้าของเราอีกหลายๆคนอีกหลายๆหลังกลับไปหาอะไรครับมีเรื่องหนึ่งเรื่องใดขัดแย้งกันกลับไปหาอะไร กลับไปหาอุลามาจบไหมครับท่านพี่น้อง ผมบอกกับท่านพี่น้องถ้ามีเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็แล้วแต่ขัดแย้งกันแล้วกลับไปหาอุลามาไม่มีทางจบครับแต่ที่มันจะจบก็คือกลับไปหาอัลลอฮ์กลับไปหารอซูลว่ารอซูลสอนบอกอะไรกับเรานั่นแหละจบ แล้วผมถามท่านพี่น้องนิดหนึ่งวันนี้ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมันมาระบาดในโลกของเราห้าสิบกว่าล้านคนนะตายไปไม่รู้กี่ล้าน ผมถามว่าในอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดว่ามันมีไวรัสตัวใหม่มาเนี่ย เราจะเคว้งกันอีกไหม เราจะเถียงกันอีกไหมเราจะทะเลาะกันอีกไหมเราจะเปลี่ยนจุดยืนกันอีกไหมถ้ามันมีตัวอื่นมานอกจากตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าไปเอาคำพูดอุลามะเปลี่ยนแน่ยังไงก็เปลี่ยน แต่ถ้าเกิดว่าเอาคำพูดของอัลลอฮ์เอาแนวทางท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ไวรัสมาอีกสิบตัวท่านพี่น้องเราก็จะยืนอยู่ตรงนี้แหละ นั่นคือจุดยืนของคนที่เป็นมุสลิมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดในคุตบะห์วันศุกร์นี้ผมกำลังเรียกร้องให้คนที่เป็นครูบาทุกๆคนให้กลับไปยึดในอัลลอฮ์และก็แนวทางท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วผมถามว่าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราและบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาศรัทธานะครับ ไม่ได้ศรัทธาแต่ปากอย่างเดียวต้องอะไรวะตะซิมูบิฮิ ต้องยึดด้วย อะไรล่ะคือแนวทางท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันนี้คนที่ละหมาดหากไม่รู้ทีเดียวเหรอว่าหลักการศาสนาเขาสอนสอนอะไรบอกกับเราอะ เวลาที่เรามีไวรัสเวลาที่เรามีโรคระบาดเวลาที่เราอิสลามไม่ได้สอนเหรอ อิสลามสอนมาแต่ทุกวันนี้ที่ทำให้สังคมมุสลิมมันไม่เป็นปึกแผ่นก็เพราะว่ามีครูบาอาจารย์แบบนี้ที่ยังไปเข้าใจแบบนี้ที่ไปเอาอะไรครับไปเอาหลักเกณฑ์กฎเกณฑ์กติกาของอะไร กระทรวงสาธารณสุขบ้างกระทรวงของอะไร กรมอนามัยโลกบ้างกรมอนามัยโลกเนี่ยเขาออกกฎกติกาแล้วก็ออกกฎเกณฑ์กติกามาเพื่อเป็นการอะไรทำให้สังคมวางกฎกติกาให้อยู่ในร่วมกันสังคม เขาไม่ได้เอามาใช้ในเรื่องของการละหมาดของเราแต่เราน่ะดันทะลึ่งเผือกไปให้เขาเนี่ยไปให้อะไรให้เขามาจัดแจงให้เขามาจัดการ เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ผมเจ็บปวดที่สุดแล้วในที่สุดก็อะไรครับในที่สุดเราไปเอออห่อหมกตามเขาแล้วเราก็ทิ้งแนวทางท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่ไม่สนใจใยดีเลยแม้แต่น้อย นี่แหละที่ครับที่ที่ผมรู้สึกเจ็บปวด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และยึดมั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายึดในแนวทางท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้องรู้ว่าหรือเปล่าว่าเขาจะได้อะไรจากอัลลอฮ์ เขาจะได้จากอะไรจากอัลลอฮ์ท่านพี่น้องที่ผ่านมาอาจจะมีความลำบากกันบ้างในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของความเป็นอยู่ในเรื่องออกไปไหนมาไหนอาจจะไม่สะดวกแต่ผมกำลังจะบอกกับท่านพี่น้องว่าท่านพี่น้องได้แล้วถ้าวันนี้ยึดมั่นในสิ่งที่อัลลอฮ์บอกรอซูลบอก อัลลอฮ์บอกกับเราอย่างไงถ้าศรัทธาต่ออัลลอฮ์ถ้ายึดมั่นในแนวทางของอัลลอฮ์และรอซูลฟะยุดคิลฮุมฟีเราะห์มะติมินฮู อัลลอฮ์จะเอาความเมตตานั้นมาใส่ให้กับคนคนนั้น ที่ผ่านมาท่านพี่น้องมีมีปัญหาอะไรไหมในช่วงโควิดที่ผ่านมาเราอยู่กันมาด้วยความซอบัตด้วยความอดทน เราทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความอดทน ช่วงที่มันระบาดหนักๆเขาไม่ให้มาสู่เราเราไม่มาละหมาดอยู่บ้าน ช่วงที่ที่ระบาดหนักที่มันผ่านมาสู่เรามัสยิดไปไม่ได้เขาปิดทำไงอยู่บ้าน หลักการศาสนาสอนง่ายนิดเดียวแต่ทุกวันนี้เราไปทำให้มันเป็นเรื่องยากมันจึงทำให้เกิดความอะไรครับความสับสนอลหม่านความเข้าใจผิดให้เกิดขึ้นกับในสังคมมุสลิมของเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านี้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ยึดมั่นในอัลลอฮ์ซุบฮานะตะอาลาแนวทางท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์จะเอาความเมตตานั้นไปใส่ให้กับคนกลุ่มนั้น อัลลอฮ์จะเอาอะไรอีกเอาความเมตตาให้มาพอยังยังวะฟัดลินวะฟัดลินความโปรดปรานความประเสริฐที่อัลลอฮ์จะเอาไปใส่ให้กับคนกลุ่มนั้น วะยะฮดีฮิมอิลัยฮิซิรอตัมมุสตะกีมาอันนี้สำคัญมากที่สุดเลย และสิ่งที่เราปรารถนาอยากจะได้มากที่สุดก็คืออะไรอัลลอฮ์จะนำทางนำฮิดายะห์ทางที่เที่ยงตรงให้กับชนกลุ่มนั้น แล้วผมถามว่าคนที่ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์คนที่ไม่ยึดแนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องชนกลุ่มนั้นจะได้ความรอมะห์จากอัลลอฮ์ไหมคำตอบคือไม่ชนกลุ่มนั้นจะได้ความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่าคำตอบคือไม่และคนคนนั้นจะได้รับทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทางที่เที่ยงตรงหรือเปล่าคำตอบคือไม่ ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นความสำคัญของการยึดกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือยัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้เราเห็นความสำคัญท่านพี่น้อง เราไม่หนีไปไหนหรอก หลักการศาสนาเนี่ยแนวทางที่ดีที่สุดเนี่ย มันคือแนวทางท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องของการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์เราจะไปเอารูปแบบอื่นมามาอะไรมาทดแทนที่ทำไมอ่ะทั้งทั้งที่เรามีทั้งทั้งที่เรามีกฎเกณฑ์กติกาของเราในศาสนาของเราสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วเราจะเปลี่ยนไปเอาสิ่งอื่นมาทำไม คนศรัทธาเขาไม่เปลี่ยนครับคนที่ยึดในคำหลักคำสอนของอัลลอฮ์และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังไงก็ไม่เปลี่ยนเขาจะรักษามันไว้ตราบจนที่ชีวิตของเรานั้นจะจากโลกดุนยานี้ไปท่านพี่น้องที่เคารพรักต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ อายะห์หลายอายะห์ในโองการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราเนี่ยผมพูดกับท่านพี่น้องเป็นประจำในซูเราะห์อาลอิมรอนอายะห์ที่ร้อยหนึ่ง อัลลอฮ์บอกกับเราอย่างว่ามัยยะตะซิมบิลลาฮิ วันนี้ถามว่าเราอยากได้ทับทางตรงจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหมฮุดาเนี่ยอยากได้กันไหมคำตอบคืออยากได้ถ้าอยากได้มันก็มีกฎกติกากฎเกณฑ์กติกาของมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วก็อยากได้อยากได้ก็ต้องเสาะแสวงหาทางตรงด้วย อัลลอฮ์บอกกับเราว่าไม่ยาตาซิมบิลลาห์ ใครก็แล้วแต่ที่ยึดมั่นในอัลลอฮ์ยึดมั่นในศาสนาของอัลลอฮ์ไม่ว่าจะช่วงวิกฤตช่วงธรรมดาช่วงปกติทั่วทั่วไปก็แล้วแต่ยึดในคำมั่นของอัลลอฮ์อัลลอฮ์สั่งอะไรไว้อะมีหลักฐานในเรื่องนี้เอาปฏิบัติตามนั้นนั่นแหละ ฟะกอดฮุดียะอิลาซิรอติมมุสตะกีมอัลลอฮ์จะให้เขาคนนั้นได้รับทางที่เที่ยงตรง แล้วถามว่าทางที่เที่ยงตรงที่เราปรารถนาอยากจะได้นั้นคืออะไรอะทางที่เที่ยงตรงที่ว่านะคือหนทางที่จะนำพาเราสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เราไม่เอา เราไม่เอานะครับเอาบางเรื่องทิ้งบางเรื่องเอาเรื่องนี้มันถูกใจเราเราเอาไอ้เรื่องนี้ไม่ถูกใจมันจะทำให้เราเสียมวลชนมันจะทำให้เรานู่นนี่นั่นสารพัดสารพันที่จะอ้างอะนะ แล้วถามว่าเราจะได้รับทางตรงอย่างไรอะ จริงอยู่เราอาจจะได้รับคำชมจากกระทรวงนั้นโอ้สุเหร่านี้เนี่ยมาชาอัลลอฮ์เลยสุดเลย เวลาเขาออกกฎเกณฑ์กติกาอะไรมาปฏิบัติตาม แล้วถามว่าแต่เราจะไปผิดใจกับหลักการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะนะคุ้มกันเหรอ คุ้มกันเหรอถ้าพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้บอกกับเราในอายะห์กุรอานเนี่ยเยอะมากมายในซูเราะห์นูรเนี่ยอีกตัวอย่างหนึ่งว่าอินตุตีอูฮู วะอินตุตีอูฮูถ้าหากว่าพวกสุเจ้าทั้งหลายเชื่อฟัง วันนี้เราเชื่อฟังจริงเออเรื่องเราเราเราเชื่อฟังกันจริงเหรอ ถ้าพี่น้องลองดูเราเชื่อฟังกันจริงเหรอ ทุกวันนี้เราเห็นในการเชื่อฟังในจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเชื่ออย่างสุดกรูเลยนะเวลาเขาออกกฎเกณฑ์กติกาอะไรมาเนี่ยโอ้โหเชื่อแบบสุดเลยแต่ที่อัลลอฮ์ว่ารอซูลว่าเฉย เชื่อจริงเหรอ เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ถึงได้บอกกับเราว่าอินตุตีอูถ้าเกิดว่าเชื่อฟังอัลลอฮ์เชื่อฟังแนวทางท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตะฮตะดู ได้รับทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ เราเนี่ยในฐานะคนที่เป็นมุสลิมอย่าผินหลังออกจากคำสอนคำหลักคำสอนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและแนวทางท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นอันขาดเลยนะครับ เป็นอันขาดเลยนะครับไม่ว่า สังคมของเรามันจะเดินไปในทางใดก็แล้วแต่อย่างที่พูดไปเมื่อข้างต้น เราอย่าเคว้งเราอย่าเขวเป็นอันขาดเลยนะครับถ้าเราเคว้งถ้าเราเขว จบเลยนะ ไอ้ที่เราทำกันมาสิบยี่สิบปีที่ผ่านมานะถ้าวันนี้เราอ่อนข้อบ้างหยวนหยวนชิวชิว เอออห่อหมกตามเขาบ้างท่านพี่น้องแล้วถามว่าเราจะมีจุดยืนต่อหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไร ถ้าพี่น้องมีคำพูดของท่านอิหม่ามมาลิกได้บอกกับเรานะครับ ผมกำลังจะบอกกับท่านพี่น้องว่า ท่านอิหม่ามมาลิกบอกว่าอุปมา คนที่ยึดสุนนะห์คนที่ยึดแนวทางของอัลลอฮ์ของคนละก็คนที่ยึดแนวทางท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอุปไมยดังคนที่นั่งในเรือของนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาม ท่านพี่น้องดูนะครับ ตอนที่นบีนูฮ์ย้อนดูประวัติศาสตร์นิดหนึ่งตอนที่นบีนูฮ์เรียกร้องให้คนมาเคารพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีหลายคนไหม มีหลายคนไหมที่อะไรเคารพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำตอบมีไม่เท่าไหร่เก้าร้อยห้าสิบปีได้มากี่คนนึงแต่คนที่ปฏิเสธอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีเป็นขโยงไอ้คนที่ขึ้นเรือคนที่ขึ้นเรือไปกับท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามเนี่ยท่านพี่น้องเป็นไง ท่านอิหม่ามมาลิกบอกว่ามันรอกิบะฮานาจาคนที่ขึ้นไปบนเรือของท่านนบีนูฮ์ในท่านพี่น้องอัลลอฮ์ให้ความปลอดภัย เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าคนที่ยึดมั่นในอัลลอฮ์คนที่ยึดมั่นในทางแนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือนาจาปลอดภัยแน่ๆแต่ถ้าเกิดว่าคนไม่ยึดล่ะ ว่ามันตะคัลละฟะอันฮากุริกะเอาฮะละกะ ส่วนคนที่ไม่ยึดแนวทางของอัลลอฮ์ไม่ยึดแนวทางท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้องชิบหายหมดครับหายนะหมดครับวิบัติหมด และท่านพี่น้องลองดูคนที่ไม่ขึ้นเรือกับท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามสรุปผลสุดท้ายบั้นปลายนาตียะห์เป็นไงตายเรียบ แม้กระทั่งลูกของท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาม ถามว่าวันนี้เห็นความสำคัญของการยึดสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือยังเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับให้เรายึดมั่นสุนนะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตราบที่ลมหายใจของเรานั้นจะจากโลกดุนยานี้ไปขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราทุกๆคนนะครับได้มีหัวใจที่ยืนหยัดมั่นคงกับหลักคำสอนของอัลลอฮ์ให้มีหัวใจและเท้าที่มันยืนหยัดต่อแนวทางท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่เราจะให้เพื่อที่เรานั้นจะได้เอาหลักการตรงนี้ไปเป็นสิ่งยืนยันกับเราในวันกิยามะห์ก็คงฝากไว้เป็นข้อคิดและก็บทเรียนอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลอาซีมลีวะละกุมวัสตัฆฟิรู อินนะฮูกานะฆอฟฟารอ